ดราม่าบังเกิดแฟนมวยเสียงแตก ซุปเปอร์บอนสับศอกโจ ศึกวันลุมพินี 81 ถือเป็นชัยชนะที่สวยสดงดงามของซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ในศึกวันลุมพินี 81 ที่เวทีลุมพินีรามอินทรา เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา โดยนักชกวัย 34 ปี ดึงจังหวะปิดเกมสับศอกเอาชนะน็อกโจณัฐวุฒิไปได้ หลังใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาที 43 วินาทีของยกแรก ท่ามกลางความสะใจของแฟนมวยในสนาม อย่างไรก็ตามล่าสุดได้โพสต์คลิปไฮไลท์ลงในโลกออนไลน์ กลับมีแฟนมวยบางกลุ่ม มองว่าจังหวะดังกล่าวไม่โดนใบหน้าของคู่ชกแต่อย่างใด พร้อมเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของยอดมวยดังว่าโดนตรงไหนครับ และมันไม่โดนไหม แน่นอนค่ะว่างานนี้ทำให้แฟนมวยเสียงแตกเป็นสองฝั่งทันที โดยแฟนมวยต่างออกมาชี้แจงว่ามันโดน รวมทั้งบอกว่าคนที่บอกไม่โดนอะ อย่าดูแต่ไฮไลท์ขอร้อง และโดนขนาดนี้ยังไม่เห็นอีกหรอครับ สำหรับซุปเปอร์บอนที่คว้าชัยได้ในไฟต์นี้ จะได้สิทธิ์ท้าชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับตะวันฉาย พีเค แสนชัย เจ้าของเข็มขัดคนปัจจุบันต่อไป ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ